อืม ชื่นตานอนเลย
<laughs>
ขนาดเป็นคนรสกินรสเผ็ดเลยเนี่ย
เผ็ดจริงใช่ไหมอันนี้นะ
เออ
อันนี้ก็คือเผ็ดจริงรสเผ็ดมาก
ขนาดเอ็เป็นคนที่กินเผ็ดมากๆ
อืมเจอของจริง
คนทองบับวาบ คนทองคนทองบับวาบ
<laughs> ของจริงแล้วเจอของจริงแล้วพี่จอยวะ เผ็ดแบบเหมือนพริกจาก
เบียร์ก็เอาออกอีกมันคำใหญ่หลายกับเบียร์ก็
หลายอันนั้นเนาะ เบียร์อยากโชว์ เอฟ ซี อื
โอ้
ม เกียมตัวแล้วนะคะ
เตรียมตัวร้องไห้แล้วหนึ่ง
เกียมตัวน้ำนะเกียมตัวน้ำ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel เราอยากยังไม่อีกสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเอไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะน้องซุนอยู่ที่โคกหนองนานะคะกับพี่จอยและก็น้องเวียนั่นเองนะคะคลิปนี้นี่เราอยากเป็นสาวเกาหลีจักหน่อยนะคะอ่านะคะจิดุยมาอีกแล้วนะคะได้ยินเสียง
ของเฮานะเกาหลีอย่างวะเกาหลีโคก <laughs> อ้าวดุย
เกาหลีโคกอ่าจีดุย รู้ทุกตลอดเลยว่าเราอยู่ไหนนะ
เออ เข้าเข้านำทุกคลิปแหม
ก็คือคลิปนี้นี่เราจะมากินแบบอาหารเกาหลีนะคะนั่นก็คือ
น่ะ
<laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะแล้วก็คือพวกมาม่านี่แหละเราจะมากินมันมีแบบนี้คือมันเป็นเส้นสีดำๆเป็นมาม่าแบบเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดมาก
<laughs>
อันนี้มันบอกว่าพริกเผ็ดมาก
เออเฮาเฮาบ่ต้องใส่เครื่องปรุงหลายบ่ฮึ
<laughs> อันนี้ก็อันนี้ของไทยธรรมดาทั่วไปเนาะเดี๋ยวเราจะปรุงก่อน
อ่ะพี่จอย อันนี้น่ะเบียร์ของของสีดำน่ะสีดำเครื่องปรุงมันแค่นี้เอาใส่ถุงเดียวก่อนก็ได้
แบบผงเราบ่ต้องใส่หลายแบบไม่ต้องใส่หมด
แต่อันนี้น่ะแยกกัน อันนี้ไม่ได้ใส่ อันนี้น้ำมัน ไม่ของของของสีดำน่ะมีแค่นี้ นอกนั้นน่ะ เป็นของสองซองเบียร์ก็เอาอันนี้ใส่กับอันนี้เข้าใจยัง เออเอางงงแล้ว <laughs> ใครงงนะคะเราไม่มีใครงงเนาะ
เผ็ดชนิดแบบเผ็ดมากวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกินมาม่าเผ็ดเนาะใครเคยดูไหมคลิปน้องเวียกินแข่งกับน้องอาซาเนาะตอนนั้นกินกินมาม่าเผ็ดนี่แหละเผ็ดกันและเราก็ไม่เอาน้ำมาสักคนนะคะทีนี้
เอ อ
แย่แล้วนะคะ
แย่
แย่แล้วเวียนะคะ
แย่มากสิได้ฮ้องไห้กับมื้อนี้ล่ะ
เขาจะใส่หมดเลยใช่ไหมเออเผ็ดนะนุ่นบอกไว้ก่อน
แต่ว่าเผ็ดแห้งเหรอลองชิมเบิ่งก่อนเด้
อย่าใส่หมดก็ได้
พี่นุ่นจะกินนำบ่ได้เด้แต่พี่จอยกับเวียนั้น เผ็ดอยู่แล้ว
นู่นน่ะลองกินมาแล้วจนให้นะคะกินกับหมูแล้วโอ้แย่นะคะแย่เลย พอแล้ว
อันนี้มันคนละรสเนาะเราก็เลยเอ็ดสองกล่อง
ใช่เดี๋ยวเราจะได้ชิมด้วยว่ารสชาติมันเป็นจังเลย
มาม่าคือกันอยู่แต่ว่ามันคนละรสอันรสหนึ่งอีหยังก็คือน้องนุ่น อะไรนะกุ้งเผาบ่
กุ้งมังกรผัดกะปิแห้งแล้วก็เผ็ดเกาหลีเนาะประมาณนี้
เออกุ้งมังกรผัดกะปิ ตัวนี้น้ำเอยน่ะเผ็ดเกาหลี
อืม
อันนั้นของน้องนุ่นนะคือไอ้กุ้ง
อื ผงมันเด
หืม
ผงอันนี้เดเบียร์ใส่แล้วนั่นวะ
เดี๋ยวใส่แล้วเด้
เออเอาสีทีนี้
ผู้ใดสิให้ก้อนหมู่ เดาบ่ยากเลย
สีนุ่นนะคะ แล้วก็ไม่เอาทิชชู่มาเอ่อน้ำแล้วก็ไม่เอามาเลิศมากเกียมตัว
สีนุ่นแน่นอน
ไห้ห้องไห้ น้องเวียนี่ของมากคนได้นี่มาม่าเผ็ดเนี่ย ใช่ไหม เออลาเวียนี่
แต่ก่อนนะโอ้พี่จอยเวียขอตังค์หน่อยซื้อมาม่า
อุ้ย
ซองละกี่บาทเวีย เท่าไหร่นะเวียตอนนั้นสามสิบบ่ ห่อใหญ่นะสิบ
สามสิบสี่สิบสี่สิบห้า
สิบกับสามสิบ ป๊าดมาม่าอีหยังคือมาแพงแท้ห่อละสามสิบผู้เด้พี่หันบ้านนอกแฮงเนาะบ่ฮู้จักว่าน้องอะอยากกินอันมาม่าเกาหลีว่ะเอ้าเวียเวียมาม่าคือซองละหกบาทนึงได้ล่ะพุ่นนะพี่เพิ่นเด้
อืม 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 มาจ้ะ มา ชิมเลยบอทุกคนนะ <laughs> โอเค มาวันนี้เราจะซิมน้องนุ้ยยังไม่ชิมอันนี้หรอกให้เดี๋ยวให้เวียชิมก่อนนะให้เวียชิมก่อน
เอาเวียซิม ให้เวียซิมสีดำก่อนเอา
เผ็ดอ่ะเอ้ยเห็นก็เผ็ดแล้วน้องนุ้ยว่าบอกให้กินเผ็ดแต่ว่า เอออะ กินคำใหญ่ค่ะ โอ้เป็นไงคำแรกมันจะเผ็ดตามหลังนะพี่นุ่นขอบอกเราขอชิมอันนี้ก่อนดีกว่า <laughs> น้องนุ่นขอชิมอันนี้ก่อนดีกว่านี่ทุกคน
อ่ะเออบ่เคยกินรสนี้เออกินรสนี้ก่อนดีกว่า
อืมก็เผ็ด อันนี้น่าจะมาม่าไก่เผ็ดเกาหลีอันนี้กุ้ง กะปินะคะกุ้งมังกรผัดกะปิ ไม่ได้รสชาติ
อืม
เอฟจะเห็นอยู่มันคนละสีคนละโทนกันเลย
อันนี้รสกะปิ รสกะปินำ
อืม อืม อันนี้เลย เป็นไงเบียร์ มันแซ่บบอหรือมันเผ็ดเฉยๆรสชาติ
เผ็ด
เผ็ดแบบแซ่บบอ
เผ็ดแบบแซ่บ
อืมแต่พี่รู้ว่าเผ็ดแบบอันนั้นไปหน่อย
อืม
อืม อืม
แล้วปกติไอ้จอยจะเป็นคนที่มักกินรสนี้
อืม ชิมยังพี่จอยรสนี้ ชิมเบิ้ง แต่รสนี้นะอร่อย เผ็ด แย่ละ อืม
รสอันนี้รสไก่เผ็ดเนาะ
ใช่ค่ะ ไปเอาน้ำตอนนี้ยังทันนะไปไปเอาน้ำไป
<coughs>
เอาพี่จอยเป็นไง มันเผ็ดตามหลังเด้อรสนี้น่ะนุ่นจะบอก เพื่อนกินอ่ะจนร้องไห้
อืม ฮ่า
ไปเอาน้ำเลย บักล่า
อืม ชื่นตานอนเลย
<laughs>
ขนาดเป็นคนรสกินรสเผ็ดเลยเนี่ย
เผ็ดจริงใช่ไหมอันนี้นะ
เออ
อันนี้ก็คือเผ็ดจริงรสเผ็ดมาก
เผ็ดมันคล้ายก็เขากินอีแบบ อันนี้บวกอีอย่างก็อันเขียวๆอ่ะ ที่เขากินกับซูชิอ่ะอะไรนะที่มันขึ้นจมูกอ่ะ
ยำสาหร่ายวาซาบิ
วาซาบิเออวาซาบิผสมแบบ
อืมผสมกันไหมตอนนี้ เอาผสมกันเลย เราจะเริ่มผสมกันแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันเผ็ดมาก
แต่ห้องไห้แท้ๆมื้อนี้
แต่รสไก่เกาหลีนี่คืออร่อย
ไก่เกาหลีนี่ที่หนึ่งเลยเนาะ อันนี้ก็แซ่บอยู่แต่ว่า
เผ็ด
เผ็ดแห้ง อืม
ทุกคนเบิ่ง
อันนี้มันเป็นแบบมันกลิ่นมันเผ็ดมันขึ้นจมูกเนาะ
เผ็ดน้ำหลังพร้อม
อืม
เอาน้ำได้แล้ว
อ้า
เอามาเผื่อพี่ด้วยเด้อ
เอามาเผื่อทุกคนเลย
สอง เป็นไงพี่จอย
ควันออกหู พูดได้คำเดียวว่าควันออกหู
เริ่มนั่งบนติดแล้ว
ขนาดเอ็มเป็นคนที่กินเผ็ดมากๆ
เจอของจริง
คนทองบับวาบ คนทองคนทองบับวาบ
ของจริงแล้วเจอของจริงแล้วพี่จอยวะ
อันนี้แหละคือเขาอันร้องเพลง คนทองบับวาบ
มันเผ็ด เผ็ดแบบ
เผ็ดอีหลีได้พี่น้องไอ้เผ็ดแบบ เผ็ดแบบตอนนี้ค่ะอากาศหนาวได้แต่ว่า
ปากโป่แล้วจังหน่อยนี่เหงื่อย้อยเหงื่อยัง
แบบ เผ็ดแบบเว้าบ่ออกแล้วก็เผ็ดจนเหงื่อแตกนะแม่
นี่ค่ะทุกคน
แต่ว่าเผ็ดแบบนี้นะ
หาย
ถ้าเรากินน้ำใส่แห้งเผ็ด
แมนตื้มกันพอดี
เผ็ดจนขี้มูกย้อยพี่น้องเอ้ย
เผ็ดกว่านี้มีอีกไหมเอาอีกไหม หรือพอแล้วแค่นี้ ปากเริ่มโป่แล้ว เผ็ดหลาย
มันเผ็ดแบบ เผ็ดแบบเผ็ดมาก
เผ็ดแบบอะไรคือเผ็ด
อืม อ๋อ
เร็วๆ เร็วๆเวีย
น้องเวียแกล้งตอนนี้เอาถือขวดน้ำมาแล้วก็ยืนอยู่หลังกล้องแล้วก็แง่แง่แง่ มึงเอ้ยสองคนไทยละ
เผ็ดปากสั่นอะปากโป เออ เวลาหอดเห่มด เป็นไงพี่จอย พี่จอยนี่ก็มากินใช่ไหมว่ามาเผ็ดเหมือนน้องเวียน้องนุ่นอะไม่ค่อยกิน
มาก
เพราะว่า
แต่เอ้ยกินที่แม่ไก่เผ็ดมากกว่า รสไก่เผ็ดนี่คือแซ่บ
เร็วเวีย
แต่มันโมเมนต์เผ็ดที่เผ็ดแล้วให้เฮาเศร้ากินน่ะ มันเป็นเผ็ดที่ให้เฮาแบบ แห้งเผ็ดแห้งอยาก
เร็วๆแก้ว อ่ะ เอาน้ำเย็นมาเลย
หากินน้ำแล้วหนึ่ง
คือเลือดแถะคือเพชรตื่มนะให้น้ำเย็น
เออ เลิศไปอีก ลืมบอกว่าบรรยากาศเฮานี่คือ ปอเทืองเฮาออกดอกคักๆแล้ว อืม
ไปไหนเบียร์เลิกกินแล้วบ่
อ่า ขนาดน้องเวียนยังถอย เพชรขี้มูกย้อยนะพี่น้อง <laughs>
ไม่แผ่เอาที่ซูมาได้ปะนี่เยี่ยมมากนะคะ
มั่นใจแห้งมากินมาม่าเผ็ดแบบบ่บ่ถือน้ำมาได้เทื่อแรก
เพราะคิดว่าเอาอยู่ไปแล้ว
เออ
เจอของจริงแล้วแบบ
ก็ร้องไห้ไปเลยสิคะ
เป็นไงเบียร์ มามามากินอีกแล้วน่าจะกินไม่หมดนะคะ เอฟ ซี น่าจะต้องขอตัวจริงๆเพราะว่าเผ็ดมากอ่ะให้เวียลุยเผ็ดสุดยอดไหมโอ้เหื่อย้อยแล้วน้องเวีย โอ้เอาเลย
โอ้โหหน่วยกล้าตาย จ้างคำละเท่าไหร่เอ้า
ไม่ไหวแล้วสินุ่นนะ
อืม เบิ่งน้องเวีย เบิ่งน้องเวีย เบิ่งคำที่น้องเวียกิน
โชว์เฉย <laughs> กินจริงก็คือเส้นหนึ่ง เอาเลยคำใหญ่ๆโชว์ เอฟ ซี ไปหนึ่งกลุ่ม
แล้วก็จะร้องไห้ได้บาทเนี่ย เออให้เดี๋ยวน้องเวียนะขนาดอากาศหนาวน้องเวียเหงื่อแตกแบบ
จัดไป
เศร้ากินน้ำบ่ได้เลยพี่น้อง
เผ็ดต้องกินเกลือเนาะถ้าเผ็ด
เนาะอืม
เผ็ดจนปากแดงโดยไม่ต้องเติมลิป
แดงบ่พอเลยแบบเติมอะไรนะเติมปากแบบ ปากแบบอวบอิ่มไปในตัวแบบบ่ต้องฉีดอีหยังเลย
เอฟ ซี ก็จะหัวขวัญเห่าเนาะ มากินมามาเผ็ดบอกพันนำมานะคะ
อืมจริงบ่เวีย
จัดไป
เอาจริงบ่เวีย
เออเอาเลยดูสิ
เออ ขยับมาหากล้องนะแม่เออ
โชว์โชว์พี่เขาโอ้เก่งจริงเด้ถ้ากินคำนี้ได้
อืม โชว์ พีเอฟ ซี ที่เอา อืม
พี่นุ่นไม่ไหวหรอก
ดีดีเดเวียเอ้ย เอาเอาเอา
เนาะ เอาเลยครับผม
อันเก่าก็ยังไม่หายเผ็ดเอา
เออขี้มูกขี้น้ำตาย้อยนะ
อืม
อ่ะเริ่ม เบียร์สู้สู้นะพี่นุ่นไม่กินแล้วพี่จอยอีกอยู่ป่ะพี่จอยนะ
ไม่ละบ่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเนาะ
ขี้มูกกันย้อยน้ำตากันย้อย
อืม
ต้องทำใจเอาขนาดคนที่ชอบกินเผ็ดๆแห้งๆอ่ะทำใจก่อน
เผ็ดแบบเหมือนพริกจะ
เบียร์ก็เอาออกอีกมันคำใหญ่หลายกับเบียร์ก็
หลายอันนั้นเนาะ เบียร์อยากโชว์ เอฟ ซี อื
โอ้
ม เตรียมตัวแล้วนะคะ
เตรียมตัวร้องไห้แล้วหนึ่ง
เตรียมตัวน้ำนะเตรียมตัวน้ำ สมกับมากินมามาเผ็ดอยู่ดอก
โอ้เต็มปุงแกม
เดี๋ยวจะซื้อมาให้น้องกินอีกนะคะถ้ามากินขนาดนี้นะเดี๋ยวซื้อส่งมาให้กินอีก
อะไรนะอะไรนะ
มาม่าเผ็ด
ยี่ห้อมาม่าเผ็ดต้องเข้าแล้วปะ
มาม่าเผ็ดต้องเข้าแล้วนะคะ
เอ อ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้องเข้าแล้วโอ้ขี้มูกย้อยแล้ววะไป <laughs> ไม่ไหว
เบิ่งหวีกระตอมตาลอย
เป็นไง สบาย โบ
แต่น้องยังกินได้อีกได้
แต่เราเนี่ย ไม่ได้ละ
นั่งดังเบิงโอ
เนาะไม่ได้นั่ง้ดูดีกว่า
อันนี้คือเต็มน้ำให้น้องแล้วเลยเนี่ย
เบียร์แบบสบายเบียร์ว่า
อืม
อืมเอาแล้วน้ำตาย้อยแล้ว
มันขึ้นอะไร น้ำตาเริ่มน้ำตาเริ่มจีย้อยได้บาดนี้พี่เอ้ย ยิ่งกินเนาะยิ่งกินน้ำเข้าไปยิ่งเผ็ด
ปากคือเป็นสีส้มอะไรตอนนี้น้องเวีย
<laughs>
โอเคยังเอาแล้ว
เอาเอาน้ำ
เอาแล้วเออ calm down ใจเย็นใจเย็นแล้วแบบหายใจเข้าลึกๆแล้วนะคะตอนนี้
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกนะคะ อ่านะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ
อ่ะ ไม่ต้องเสียดายหรอก มันกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องเสียดายถ้าเผ็ดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาชอบไงเขาก็เลยแบบ
เออ
เขากินได้แต่เราเนี่ย
ได้
ไม่นะไม่ไหวแล้วนะคะกับพี่จอยเนาะคลิปนี้ก็ตอนแรกก็จะกินโซ เอฟ ซี มันเหมือนเลยแต่ว่า ดูสถานการณ์แล้วไซส์เฮาสิกิวนะคะเดี๋ยวไปพ้อกันที่โรงพยาบาล
บ่ไหว เดี๋ยวจะเจ็บท้องบ่ไหวเด้โควิดมันแห้งหลาย
บ่ได้อีกแมน น่ากลัวนะคะ
บ่อยากไปโรงพยาบาลดอก
ก็คือเผ็ดจริงเนาะเผ็ดก็คือเผ็ดมาก ขนาดว่าน้องเวียกับพี่จอย
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> น้องเวียนี่เอาไหมน้ำนี่
อะไร ไปแล้วนะไม่เอาละ
<laughs> ไม่ปิดคลิปเลย
ขนาดแบบว่าพี่จอยกับน้องเวียนี่กินเผ็ดก็ยัง
คือที่สุด
พี่จอยน่ะคือไม่ไหว น้องเวียก็คือยังสู้อยู่แต่ว่าสู้ๆแล้วก็ถอยๆด้วยเพราะว่า
อืม ถอยแล้ว
มันเผ็ดจริงเนาะน้องสินนนี่บ่ไหวอีหลีกินซ้ำนั้นแล้วกับ พี่มุกย้อยแล้วนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาฝาก เอฟ ซี กันนะคะถ้าเกิดใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะก็รอติดตามด้วยว่าคลิปหน้าเขาจะมากินอย่างโซ เอฟ ซี อีกบอกกับให้ เอฟ ซี เอ่อรอติดตามแล้วก็อยากให้เรากินอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะก็ขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบาย เผ็ดมากไม่ไหวแล้ว เวียเป็นไง
เอาสาดลงมา
เป็นไงน้ำตาขี้มูกน้ำตาย้อย